สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดถ้วย The Death King ไม้เท้า อัศวิน ดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ด้านของการงานนะคะ ขยัน เพียรพยายาม กระตือรือร้นนะคะ เขาเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ รวมทั้งนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ช่วงนี้แบบกระทันหันนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราว การเจ็บ การป่วย การเป็นการตายของใคร บางคนได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการชั่งจินตนาการนะคะนะ เครียดๆเรื่องการงานนะคะ ใครที่รองานก็จะได้งานนะคะ มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ทำ ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ การเงินนะคะ รายจ่ายที่รออยู่นะคะ เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะ มีดวงซ่อมรถนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรบาง บางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภวันนี้นะคะ จะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ เลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข เจ็ด สามศูนย์ศูนย์นะคะ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ สามถ้วย สี่เหรียญ เก้าไม้เท้า สามไม้เท้า วันนี้งานเยอะนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่าทำงานควบคู่ สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะ น่ารักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่ ในเรื่องของการเงินนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ อยากจะประหยัด อยากจะมัธยัสถ์ อยากจะเก็บ อยากจะออม หรือเรียกว่าการเงินช่วงนี้บางคนนะคะ อาจจะตึงๆมือได้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ยังมีคนรัก ยังมีคนในครอบครัวนะคะ ยังมีคนที่รักเราที่เป็นห่วงเรายังให้ความช่วยเหลือได้อยู่นะคะ ช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ บางคนก็มีโอกาสไปร่วมเขาเรียกว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ กินทานอาหารร่วมกันนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่เป็นโสดนะคะจะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะบางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลข โรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขสาม สี่ เก้า สามนะคะสาม สี่ เก้า สามนะคะ คนวันอังคาร หกถ้วยนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆนะคะนะสถานที่เก่าๆนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าเดิมๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะช่วงนี้ลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะนะมีเข้ามา อุดหนุนตลอดนะคะเก้าเหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างเขาเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะจะมีโชคมีลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้หรือเรียกว่าธุรกิจการค้าการขายวันนี้นะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะสามดาบนะคะระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมานะคะรวมทั้งระวังคำพูดด้วยนะคะวันนี้นะคะคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะเดอะสตาร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ด้านของการเงินคุณผู้หญิงมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะความสวยความงามนะคะมีโอกาสโดนมีดหมอนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสซ่อมร้านค้าซ่อมแซมนะคะให้มันดีขึ้นหรือว่ามีโอกาสเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆในบ้านได้ด้วยนะคะ ความรักใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะคนโสดนะคะจะพบคนถูกอกถูกใจนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าที่ห่างหายกันไปนานนะคะอาจจะหวนกลับมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหกเก้าสามเจ็ดนะคะ หกเก้าสามเจ็ดนะคะ ราชินีพระจันทร์ The Death ช่วงนี้คนวันพุธนะคะเขาเรียกว่ามีความ วิตกกังวลนะคะนะความคิดสับสนนะคะกลับไปกลับมาขึ้นขึ้นลงลงนะคะนะราชินีพระจันทร์ The Death นะคะเขาเรียกว่าบางคนเป็นไบโพล่าได้เลยนะคะนะคิดมากคิดเยอะนะคะนะเครียดเครียดนะคะเครียดเรื่องการงานเครียดเรื่องการเงินเครียดเรื่องสิ่งต่างๆนะคะจัดปริกนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องใช้ความละเอียดต้องใช้ความรอบคอบนะคะหรือใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้ระวังเอกสารสูญหายหรือว่าเกี่ยวข้องกับ บัตรประชาชนนะคะมีเหตุให้ต้องทำใหม่เปลี่ยนใหม่นะคะบางคนอาจจะที่เขาเรียกว่าไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สี่ถ้วยนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆอย่าไปเร่งกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ สุขภาพนะคะ ผู้หญิงคุณผู้หญิงนะคะระวังเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับมดลูกหรือว่า ประจำเดือนมาไม่เป็นเวลาเวลานะคะอาการจุกเสียดนะคะหรือว่ากระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะพวกนี้โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วรวมทั้งโรคเครียดด้วยนะคะนะก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะการเงินนะคะนะรายจ่ายเยอะนะคะมีเหตุให้เขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะคุณผู้หญิงนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะความสวยความงามนะคะบางคนอย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะนะช้อปปิ้งนะคะบางคนเครียดๆก็อยากจะไปเดินช้อปปิ้งนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเงินค่อนข้างจะมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะให้ระวังคำพูดอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะนะอะไรก็ไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า อ่า มันทำให้มันเซ็งเบื่อไปหมดนะคะนะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นความ รักที่เป็นความลับก็ได้นะคะยังไม่อยากจะเปิดเผยหรือเรียกหรือเรียกว่าบางคนอาจจะเป็นแอบเป็นเบอร์สองของใครอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลข โรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสอง สาม หนึ่ง สี่นะคะสอง สาม หนึ่ง สี่นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ The Moon ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะนะระวังความดันไมเกรนวิงเวียนศีรษะนะคะ มึนๆงงๆด้วยนะคะ หรือเขาเรียกว่าบางคนนะคะ มีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะคิดวกไปวนมาคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคิดในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะแปดถ้วยนะคะเก้าถ้วยนะคะนะยิ่งดึกยิ่งกินนะคะ ยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะ กินแล้วหายเครียดเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้อาหารการกินเขาเรียกว่ากินเยอะนะคะ ระวังน้ำหนักตัวนะคะ บางคนกินทานดึกดึกดื่นดื่นก็นอนเลย พักผ่อนเลยก็จะเป็นโรคอ้วนนะคะ คิงไม้เท้านะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้งานนะคะ บางคนอาจจะทำงานติดช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ได้ ดึกดึกดื่นดื่นนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ วันนี้นะคะนะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะนะใครที่เครียดๆเรื่องการเงินอยู่นะคะ ก็จะ ได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไป คนโสดมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขแปด เก้าศูนย์ศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะหกไม้เท้านะคะชัยชนะนะคะ การงานนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ หรือว่าใครรองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีห้าเหรียญช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ รายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนมีโอกาสเสียเงินเป็นก้อนนะคะ หรือเรียกว่าใบบิลใบเสร็จค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะ มารออยู่หน้าประตูเลยนะคะนะการเงินที่ มีแต่รายจ่ายนะคะ The Magician หรือบางคนอาจจะหมดไปกับการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะกำลังจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะนะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ คุณทำได้นะคะ คนศุกร์ทำได้ดีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีสติมีปัญญา มีไหวพริบนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ sixth sense แม่นยำนะคะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นนักพูด เป็นนักวิชาการ เป็นนัก present นะคะ นะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะขอให้ยิ่งคนที่ค้าขายทางออนไลน์นะคะโซเชียลพวกนี้นะคะเน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะยิ่งดีนะคะเพราะคุณเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ present ตัวเองได้ดีด้วยนะคะนะเป็นคนที่ว่า แก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ sixth sense แม่นยำนะคะบางคนเป็นหมอดูหรือกำลังอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะก็ได้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้นะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะความรักนะคะมีโอกาสพบรักนะคะทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขหกห้าหนึ่งหนึ่งนะคะหกห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ห้าถ้วยคนวันเสาร์ห้าถ้วยคนคอตกนะคะ นะเขาเรียกว่ากังวลใจนะคะนะเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ The World นะคะ ใครที่เครียดๆอยู่นะคะเดี๋ยวดวงของเราก็จะดีขึ้นนะคะนะช่วงนี้นะคะใครที่กำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็จะได้รับข่าวดีรวมทั้งนะคะจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ The World จากการเสี่ยงดวงนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะนะการเดินทางการพักผ่อนขึ้นเหนือล่องใต้นะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็จะได้ดีหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ The Death นะคะนะ The Death ห้าถ้วยช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอาวะมงคลนะคะหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายตัวเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะคะบางคนอาจจะกังวลหรือว่าอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะ นะในช่วงนี้นะคะก็ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับ มดลูกนะคะนะระบบลำไส้นะคะพวก แป้งนะคะเบาหวานน้ำตาลนะคะ นะโรค กรรมพันธุ์นะคะพวกนี้นะคะต้องหาเวลาไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะ แปดเหรียญนะคะด้านของการเงินเอาตัวรอดได้นะคะ นะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนายช่างช่างอู่ช่างซ่อมนะคะหรือประเภทคนขายประกันมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ นะประเภท แพทย์หมอพยาบาลนะคะทหารพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะ งานเยอะแยะมากมายส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ช่วงนี้นะคะ นะมี การเงินเข้ามาอยู่ก็จริงแต่รายจ่ายก็เยอะนะคะรวมทั้งปัญหาสุขภาพนะคะให้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หาเวลาไปตรวจเช็คนะคะ สุขภาพบ้างนะคะนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ มีโอกาสพลัดพราก หรืออาจจะอยู่กันคนละที่นะคะ บางคนอยู่บ้าน เดียวกันไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้นะคะ หวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะ บางคนนะคะ หวาดระแวงกลัวคนรักคู่ครองแอบนอกใจเป็นมีคนโน้นคนนี้นะคะ ยังเป็นความรักที่ยังตัดกันไม่ได้นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียล เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย โชคลาภนะคะ อายุคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขห้าหนึ่ง สามแปดนะคะ ห้าหนึ่งสามแปดนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ